กราบสวัสดีครับผม ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะฮะ คลิปเมื่อกี้แม่งจบกันแบบรวดเร็วเหลือเกิน เรามาคลิปต่อกันดีกว่า เราหากันเลย ฮ่าฮ่า เจอแล้วฮะ เดี๋ยวเรามาพากย์กันสดๆอีกครั้งหนึ่งอ๋อลืมแนะนำตัวฮะผมอีกแล้ว รันครับ รันเวคครับฮะ เสียงไม่ค่อยมีฮะไม่สบาย อากาศไม่ก็หนาวฮะตรงนี้วันนี้ก็ มกราจะปลายมกราอีกแล้วฮะแม่งก็หนาวอยู่เลย ดีฮะหนาวหนาว โอ้โห อันนี้ยังเพิ่งออกพีกไงเดี๋ยวเราเปลี่ยน เลือกก็ได้ฮะ เลือกกันมาเสร็จแล้วนะฮะตอนนี้ เรามาดูดีกว่าว่า เลือกอะไรไปบ้างนะฮะ โอ้ยฝั่งเรเดียนะจะมี วีนอมฮะ วีนอมแมนเซอร์ฮะ ตามมาด้วยแพนด้าฮะ สตอมสปิริตฮะ แล้วก็ ทรีฮะไอ้ไทนี่ฮะ โอ้ อีกสองตัวยังไม่เลือกฮะจะเป็นอะไรเอ่ย อาบาดอนครับผมกับคริสตันไมเดนโอ้ วินอมเล่น carry หรือเปล่าฮะอย่างงี้ หรือว่าไทนี่ฮะไทนี่ carry หรือเปล่า โอ้โหเกมนี้ดูเดือดฮะ อาบาดอน support ฮะ มาดูฝั่งไดบ้างครับ แป๊บนึงฮะปิดเพลง
30 seconds to battle.
เสียงไม่ น่าจะดังไปฮะ โอ้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ฝั่งไดนะมี Invoker ครับผมอยู่กลางแล้วก็ Batrider ครับ แล้วก็โอ้มาดีน่าฮะเสือฮะ เสืออีกแล้วครับท่านแล้วก็
The battle begins.
เดเซลครับ แล้วก็มีสเกลคิงโอ เสือน่าจะเป็น carry หลักนะฮะตรงกลางโอ้ เอาแล้วฮะ มีการปักหวานกันแล้วเกมนี้น่าจะดูเดือดฮะเป็นโหมด เลือกนะฮะ pick เราเข้าห้องไม่ทันนะเขา มีการเลือกในการแบนกันเรียบร้อยแล้วเราไม่ทันนะ ขออภัยด้วยฮะ มาไม่ทันเอาไว้เกมหน้ากันนะฮะจะพักแบบ โหมด CM นะฮะหรือว่าโหมดแบบดาฟนะฮะ แบน วีนอมอยู่ด้านบนคนเดียวครับ สเกลมาด้านซ้ายกับเดเซอร์ฮะ เขาปล่อยให้อาบาดอนด้านล่างขวา3เปล่าฮะวีนอมอยู่คนเดียว บวกไว้เปล่าตรงกลางก็สตอมเจอกับอินวอเกอร์ฮะ ชื่ออินวอเกอร์ก็แกชโ m มาสเตอร์ไอ้ยะ เรามาดูการดีนายดีกว่าฮะอันนี้ก็ไทนี่ฮะนำไป แพนด้าไทนี่ฮะ แพนด้านี่จะเป็น carry หลักฮะโอ้โห ออกคาถาฟ้าถือแบกต้นไม้หรือเปล่าครับไม่แน่ฮะ ยังไม่มีอะไรตอนนี้เราดูแบทไรเดอร์ฮะลากขีดมา ขังฮะ แบทไรเดอร์ครับ เอาละบวกหรือเปล่าไม่ครับไม่ ผมมีไฟล์แล้วครับมีแล้วครับไฟล์ มีไฟเลอร์ครับแผ่นเอาแล้วฮะ อับาดอนเห็นครับไมเดนก็ฟาร์มครับแบดหมา มาหรือเปล่าเอ่ย ตีหรือเปล่าฮะ นี่ฮะรูนอินวิสออกแล้ว เรามาดูแบดดูการฟาร์มอ้อม เดซเซอร์ฆ่าไปแล้วฮะวีนอมฮะโดนตันบวกสโลหรือเปล่าฮะน่าจะใช่ฮะ ตันบวกสโลฮะไม่น่าจะรอดฮะ นี่ฮะ ดูการเดินหมากฮะ การวางไฟเดินมาอย่างเงี้ย รวยฮะถ้าฆ่าได้บทนี้รวยฮะแบบ บอกได้คำเดียวว่ารวยครับ เลเวล1ครับ เลเวล2ครับ ด้านล่างบวกหรือเปล่าไม่มีการบวกฮะเลเวล3ฮะ เรามาดูการฟาร์มดีกว่าผมว่าสนุกดีฮะเลเวล4ฮะ จะเกิน5ครับสตอมเก็บอินวิสไปได้นะครับ6ครับ เปิดไฟโอ้โหเลเวล6ครับเจ็บฮะ7ครับ7น่าจะ level up กันเลยทีเดียวครับ ดึงครับดึง ลงไปนิดนึงฮะตัวนี้ไม่ตายฮะ พลาดไปนิดนึงฮะเอาวีนอมฆ่าโดนฆ่าอีกแล้วฮะ โดน stun บวก slow ฮะ เดือดร้อนฮะปล่อยให้วีนอมอยู่คนเดียว1 2 3 4 5 6ครับ เกมได้หยุดฮะไทนี่ได้พอดก่อนฮะทำไมฮะทำไมฮะ เกมนี้มีคนดูกี่เกมฮะ โกรฮะ ฝั่งได้ก็นำไปก่อนฮะเห็นชัดเจนนะการคิว2ครั้ง XP ก็นำไปฮะ โอ้โหมีคนดูถึง4คนแล้วฮะ ดูตรงไหนว่าใครดูใครดูบ้าง งงฮะพิมพ์ไป <coughs> มันมีดูได้ด้วยนะว่าเราว่ามีใครดูในเกมนี้แล้วบ้าง โดนนะโดนสโลโดนตันครับ อาบาดอนมาเซฟไว้ได้สวยฮะตายหรือเปล่าครับตายหรือเปล่าสเกลคิงโดนสโลฮะโดนสโลไปครับไม่น่าจะรอดฮะ โดนฮะ ไม่อมตะทันไม่ทันฮะสโลไปครับ วีนอมฮะ ตีเอาโดนอีกแล้วฮะ ฮิวฮะตีเกาะฮะสโลไปฮะตายฮะโอ้โห อาบาดอนทำให้ฆ่าได้ถึง2ฮะเอากลับคืนทีเดียวเลยฮะ
The Venomancer puts down.
โอ้โห ในช่องแชทก็มีคนดูเยอะฮะเกมนี้ น่าจะเดือดฮะ142คนเลยฮะ โอ้โห180ฮะ182คนอ่ะโอ้โห เกมนี้จะเดือดนะโอ้โหเอาบวกกันอีกแล้วคือทำไมได้นะ โอ้โหเสือโดนฮะ LOL ฮะ มีคนไทยฮะเราก็ต้องพิมพ์ทักทายคนไทยฮะ โอ้โห <coughs> เอาเลยครับ
Pour on the speed.
ได้ฮะไทนี่ได้โอ้ไทนี่น่าจะเป็น carry หลักฮะ น่าจะออก ขอเนี่ยด้านบนบวกกันหรือเปล่าฮะยังครับยังฮะ โอ้โหเมื่อกี้อับบาดอนว้ามาได้สวยฮะ ทำให้ เอาอีกแล้วฮะสตอมโดนฮะ สตอมเก็บได้ฮะ คิตตันไมเดนก็ตายฮะ แลกกันฮะ สตอมเก็บ Invoker ได้คิดทำไมนะฮะ ผมใส่แบทไรเดอร์ฮะรอฮะ รอ ฮะไปไหนฮะเนี่ย กลับฮะมานาไม่มี แบทไรเดอร์น่าจะออก blink ทีเดียวออกมาครับโดน stun ไปก่อนครับเสือครับ arrow ไป โดนจับครับโอ้โห
Down into the deep.
ซับได้สวยฮะทีมนี้ warp กันตลอดฮะ <coughs> warp ได้สวยนะฮะ 5-3 นะตอนนี้ครับโอ้โหตอนแรก 2-0 ตอนนี้เอาครับ Invoker ตายหรือเปล่าสไตล์ไม่โดนฮะ สไตล์ไปในป่าฮะ เขาเดินมาทางนี้อยู่บน map ฮะไปสไตล์ในป่าได้ไงฮะ ไปฮะงานนี้ แบทไรเดอร์ฮะตอนนี้ รอครับแบทไรเดอร์ สวยไปฮะตรงนี้ป่าเป็น golem ฮะถ้าไม่เป็น golem ก็น่าจะฆ่าได้ดีกว่านี้ฮะผมว่า โดนเนี่ย 1,400ฮะรอออก blink ทีเดียวหรือเปล่าครับผม CM โห งูเยอะฮะวีนัมเท่าหัวงูหรือเปล่าฮะ อาจจะออกเป็น ลิงว่าลิงฮิลว่าหรือว่าไวสโตนว่า อ๋อเป็นบูทริมานาฮะลืมเลยฮะ แล้วการเงินเรามาดูการเงินโดยรวมดีกว่าครับ EXP โอ้โห ตอนเรเดียนนำฮะ EXP ตอนนี้กลับมานำขึ้นอีกแล้วตอนเมื่อกี้ดูจากกราฟฮะ โดนฮะมารีน่าโดนเก็บอีกแล้วฮะ ดูฮะกราฟฮะ ฝั่งเรเดียนฮะขึ้นอีกแล้วฮะขึ้นฮะกราฟมาอย่างนี้เลยฮะ โอ้โห เกมชักจะมีปัญหาแล้วฮะฝั่งได้เอาด้านบนครับโดนหรือเปล่าครับโดน slow ไปฮะแพนด้ามาครับโดนฮะแพนด้าบิงกลับหนีไม่ทันฮะ ตายหรือเปล่าครับ สเกลมีเกิดหรือเปล่าครับสเกลมีเกิดฮะโอ้โหเกือบตายครับวีนัม โอ้โหสาดพิษฮะ ตายหรือเปล่าครับตีครับ slow ครับ slow สเกล ตายหรือเปล่าครับแพนด้าโดนฮะ stun ฮะแพนด้า stun ฮะตีครับสนไตไป
Tower is under
ทำไมไปตายฮะวีนัม8-4ฮะ ไม่รู้เขาเห็นได้ยังไงฮะฮะตายไปได้สวยฮะ แหม่ อย่าดูถูกกันเลยทีเดียว เกมนี้ยืดฮะเกมนี้ยืดแพนด้าได้บูททาวเวบูทเทสมาแล้วฮะ การเงินก็น่าจะเป็นไทนี่ฮะเดี๋ยวดูกันดีกว่า ดูรายได้บ้างไทนี่ฮะโอ้โหไทนี่จะนำอ่ะ วินวอเกอร์ก็ได้แฮนด์เอามาดัตไปแล้วฮะ10 นาทีฮะไทนี่ก็ ไทนี่ออกทุบหรือเปล่าฮะ หรือว่าเขาออกบิงทีเดียวเลยหรือเปล่า รอชมฮะ
Dire's bottom tower is under attack.
ยกอย่างเดียวฮะ เน้นยกฮะ ตรงนี้บวกกันอีกแล้วครับโดนครับเสือแอโร่มาไม่โดนฮะสเกลตันเปล่าฮะ
Dire's bottom tower is under attack.
โอ้ โหทันฮะ เกือบฮะโอ้โหฮิวทันฮะตายไปถึง2ตัวฮะอาบาดอน เอาแล้วครับ มาแล้วครับ
Dire's bottom tower is under attack.
เอาแล้วฮะสกอร์996แล้วฮะมีบิงแล้วฮะ มาแล้วครับบิงมาแล้วมาแล้วฮะดูที่ฮะว่าจะเป็นยังไงครับทีนี้สนุกครับ โอ้โหแอโร่ไปไม่โดนครับ
Tower is under attack.
โดนขึ้นมาแล้วเปล่าครับไม่น้อง ออกแล้วฮะ มาแพนด้าเดินมาฮะเห็นหรือเปล่า เก็บ invis ไป
Dire's middle tower is under attack.
ครับแพนด้า กด invis ไปฮะตรงนี้ฮะ warp หรือเปล่าครับเจเซ่ warp ครับโอ้
Radiant's top tower is under attack.
โห เก็บ invis ไปครับ มีเกิดหรือเปล่าไม่มีฮะ
Attack.
แพนด้าดึงครับดึง ดึงปุ๊บโอ้โหโดนตายครับ เสือโดนหรือเปล่าฮะไม่ยังรอก่อนฮะ แบทไรเดอร์มานาพร้อมฮะ มาถึง4ฮะปล่อยให้ไทนี่ฟาร์มสบายครับฝั่งนี้
Dire's top tower is under attack.
อินวอเกอร์เก็บไทนี่หรือเปล่า
Dire's structures are fortified.
เก็บไทนี่ไปแล้วไม่ทันได้ดูครับ ขออภัยด้วยฮะตอนนี้สกอร์ไล่มา10-7แล้วฮะ มัวแต่ดูด้านบนอยู่ฮะลืมดูด้านล่างฮะ วาบความ แตกฮะ
Dire's top tower has fallen.
วาดครับวาด แบทจะบวกหรือเปล่าฮะมาแล้วแพนด้า ตรงนี้ต้องมีการบวกหรือเปล่าแบทเห็นหรือเปล่าครับเห็นแล้วฮะ แบทเปิดไฟมาเอ้าโดน slow ฮะ เพื่อ
Radiant's bottom tower is under attack.
เขา มี sentry ครับโดนหรือเปล่าครับเสือ ไม่เข้าใจแบทฮะ โดน slow ฮะ เขาไม่เข้าอะมี blink อะฮะ ไม่บวกฮะเอาใส่รออะไรหรือเปล่ายัง ฮะ
Dire's middle tower is under attack.
มีมุก เกอร์ก็ดันไปได้สายไฟแล้วเนี่ย คิดไหมเนี่ย
Radiant's bottom tower is under attack. Radiant structures are fortified.
โอ้แล้วสายไฟฮะว่าแล้วฮะตรงกลาง ฮะ
Dire's middle tower is under attack.
ไอ้นี่มาแล้ว การเงินน่าจะห่างกันแล้วฮะโอ้โห 21,000 ต่อ
Dire's middle tower has fallen.
16,000ฮะห่างกัน 5,000 แล้วฮะ
Radiant's bottom tower has fallen.
เกม ขาดแล้วฮะ ผมว่า 5,000 โอ้โห ห่างกัน 5,000 เลยนะฮะ ถ้าห่างกัน10,000นี้ก็ มาแล้วครับแบทไรเดอร์บิงมาจับครับ จับทิ้งจับไทนี่ก่อนฮะไทนี่โดนหรือเปล่าครับตอนนี้สเกลมาบวกฮะวินไมเดนตายไปฮะ สเกลเข้ามาด้านหลังฮะ แบทไรเดอร์โอ้โห มาครับแพนด้าบิงมาโหทำได้สวยครับแพนด้าบิงมาได้สวยครับแต่ยังสวยไม่พอหรือเปล่ามีฮิวฮะโชคดีฮะโอ้โหแพนด้ามานาเยอะฮะโอ้โหทำได้สวยครับโอ้โห ตายไปฮะโอ้โห ทำได้สวยครับแพนด้าโดน slow ของวีนอมไปอีกฮะโดนฮะ เสือแอโร่ไปฮะมีเกิดครับ มานาเขาเยอะครับแพนด้า โอ้โหโดนดึงฮะ โอ้โห สตันโอ้โห โอ้ ตอนแรกสเกลเก็บไมเดนไปได้ฮะเหมือนจะได้เปรียบครับแต่ไม่ยังฮะแพนด้าฮะแพนด้ารอซุ่มอยู่ฮะเมื่อกี้เข้าไปตรงกลางวงได้สวยฮะ
Middle tower has fallen.
ผู้ชมก็บอกว่า GG Storm ฮะ สตอมเล่นดีมากฮะเกมเมื่อกี้เข้าไปได้สวยฮะ การเงินน่าจะห่างแล้วอ่ะโอ้ เกือบจะครบ 9-8,000 แล้ว 7,000 ค่อยๆห่างฮะ EXP ก็ 7,000 นะ <laughs> สวยฮะแบ็คตรงนี้ สวยฮะ <coughs> แหม สัตทีม
Radiant's top tower is under attack.
โห ไม่ใช่ฮะคนละคนกันนะอลาดินกับบูลด็อก ใครชื่ออลาดิน วีนอมฮะ สเกลได้นี่มาแล้วฮะ ดี โหดฮะลูกน้องเขา เกลได้เอามาแล้วไทนี่มา นานเป็นที่น่าเป็นที่ตามคิดนะ ออกอากาศให้มาก่อนสเก็ปเตอร์มาฮะกาตีฮะ ทุบอย่างเดียวสกอร์ 14-8 นะตอนนี้ เกลบวกหรือเปล่าครับ อินวอเกอร์ครับตัวโดนนะโอ้โหไมเดน ทิวก็ไม่น่ารอดครับ ตายหรือเปล่าครับอาบาดอน สโลฮะ ตันไปฮะอาบาดอนตันโดนหรือเปล่าครับตายครับผมจับไปครับผม วีนอมฮะวีนอมจับวีนอมตายหรือเปล่าครับ สเกลฮะตันยกไปฮะตายหรือเปล่าตายฮะ ไทนี่มากับ2ตัวฮะ สตอมมาฮะ เสือแอโร่ผิดนะ โดนหรือเปล่าฮะไทนี่ตันไปฮะโยนครับตายครับ โอ้โห น่าจะจบแล้วฮะผมว่าโอ้โหไทนี่รวยเลยฮะ เมื่อกี้5-3ฮะเก็บไม่ทันฮะ พอตัวนี้มา2ตัวฮะไทนี่วิ่งมาจากทางนี้ฮะ แล้วก็สตอวิ่งมาทางนี้บิงครับจบฮะ โหไทนี่ฟาร์มไวฮะเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะ ใช่หรือเปล่าดูกันนะโอ้โหไทนี่100ขึ้น100ครับ หวานฮะ เอาโลชานะไทนี่ตบครับพูดว่าฮะ ตบฮะตบฮะตบฮะตบที่300ฮะ โอ้โห โอ้โห
Has fallen to the Radiant.
มาหรือเปล่าครับบวกหรือเปล่าครับสกอร์ไม่ห่างนะ18-11แต่การเงินนี่ห่างกัน 11,000ฮะ เจ็บฮะท่านี่ได้ hyper แล้วฮะ ดูฮะ มีหวานก่อนแล้วจะขึ้นหรือเปล่าครับ แอโร่ฮะโดนนะไทนี่โดนเต็มๆฮะ เสือครับ มาครับ มาไม่ทันนะสเกลโดนยกไปฮะ เสือครับ อันติได้ไม่ตายครับดาเซียตายตัวเดียวฮะ เสือแอโร่ไป โหโดนฮะอับาดัน โดนฮะ ตอมครับสตอมมีเอกิสนะ เปรี้ยวเลยครับพอมีเอกิสสตอม ตีครับไทนี่ตีฮะทุบฮะ สวยฮะเกมนี้สตอมทำได้สวยฮะทำให้ทีมได้เปรียบฮะ
Dire's middle barracks are under attack.
อินวอเกอร์สายไฟด้วยฮะ โอ้โหเอกิสดับฮะ โอ้โห ตายหรือเปล่าครับไม่ได้ครับได้ สตัน ก่อนนะ
Radiant's bottom tower is under attack.
ดาร์คเซียโดนนะ ulti ฮะ ulti มุมฮะ สกิลตายฮะ รอฮะรอให้เขาตาย จ่าย
Radiant's top tower is under attack.
แล้วเราบวกฮะ
Dire's middle barracks are under attack.
ตรงกลาง โอ้โหเสือแอโร่ว่าวตลอดนะ
Dire's middle barracks have fallen.
ดูฮะอินวอเกอร์อะไรนี่สู้ไม่ได้นะฮะ อินวอเกอร์กับไทนี่ห่างตังกันนะครึ่งหนึ่งฮะ 6,000 12,000 ฮะ โอ้โห น่าจะกล่าวคำว่า GG ฮะ ภายใน 20 นาทีฮะ
Dire's middle tower is under attack. Dire's middle tower has fallen.
น่าจะแตกฮะตรงกลาง
Dire's middle tower is under attack.
โอ้โห ลีน่าในแฮนด์ออฟไมด้านฮะ โอ้โหเกมนี้ฮะ CM เป็นไปตามคาดนะ
Dire's middle tower has fallen.
คิดว่าจะนานกว่านี้หรือเปล่าสตันมาครับแต่เสือ โอ้โหโยนเข้าไปครับโยนฮะโยนไมเดนเข้าไปในกลางฮะโอ้โห
Dire's Ancient is under
โดน หรือเปล่าฮะ ตายฮะ ไนไรเดอร์ฮะจับ
Dire's Ancient is under
ไทนี่ฮะไทนี่ทุบครับทุบไทนี่ไม่สนใจไทนี่ทุบป้อมฮะ ตันฮะยกฮะ ยกตีฮะตีฮะตีครับตีครับโอ้โห triple kill เปล่าฮะ ทุบกันไทนี่ทุบ โยนฮะตายฮะ โอ้โห fast game ฮะ20 นาทีฮะ กล่าว GG แล้วฮะเจอไทนี่ตบหัวฮะ โอ้โห เดือดฮะ โอ้โหไวอีกแล้วฮะเดี๋ยวเราไปพากกันเกมต่อไปดีกว่าครับสวัสดีครับ